นู่นนะ
ถึงหมายแล้วครับ ตอนนี้ถึงหมายแล้ว
ถึงหมายแล้วเปิดไฟไม่ได้
เปิดไฟไม่ได้นะครับ แป๊บนึงนะครับ
ไม่เหลือ
แค่ราชาติดขัด เอ้ย ไหนดูจากกล้องเนี่ย
มันขึ้นไปไหน
เขาบอกเร็วๆ รีบดึงขึ้น เร็วๆ ไม่โดน รีบดึงขึ้น กิดมันตายแล้ว โดนหัว
โดนหัวเลย
เข้าก้านคอเลยตายแล้ว
สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวเหนืออีกแล้วนะครับ วันนี้
เจอกู
มาพร้อมกับเป็ดสายล่านะครับ เห็นแวบๆ ได้หน่อยครับ
นี่แหละของแท้
ด้านหลังก็มี
ยิงปลากระบอกนะครับ วันนี้มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ
ข้างๆ ดูข้างๆ ดู
ที่ว่ามาแล้วยิงไม่ได้ตัวครับ
เต็มเลยนะ
วันนี้ผมมาแก้มือให้นะครับ
ทำไม่ได้ตัว
รอบที่แล้วผมมาไม่ได้ตัว
อ๋อ
วันนี้ผมมาแก้มือให้นะครับ วันนี้
พี่เหมา พี่เหมา
ไปครับ ลุยกันต่อครับ ไม่ดู
สลับฟัง สลับฟัง
ทุกคนเดี๋ยวเอานี่ขึ้น
โดนหัวนะ
โดนอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันไปยังไงเนี่ย ขึ้น
ไม่ได้ มันตกว่ะ
มันตก ดึงขึ้นเร็วๆ เลย ดึงจับสาย ดึง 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 ดึงขึ้นเลย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ไปแล้วครับ นู่น หนึ่งแต้มครับ เอาใส่เลยน่ะ จับลูกดอกไปเลยน่ะ ไม่ต้องถอด จับลูกดอกไปถอดข้างใน จับลูกดอกไปถอดเอาข้างใน นั่นแหละ
โอ้ เจ็บอยู่
โดนครับ โดน นั่นบอกแล้วซ้ำเอา
ซ้ำมาดีกว่า
ปลาดาบครับ ปลาดาบ นี่ครับ ปลาดาบ
เอาข้างล่างก่อน ถอด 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 ถอด
ยิงปลากลางคืนครับ
ดึงลูกดอกขึ้น
ปลาดาบอีกแล้ว ปลาดาบ ปลาดาบครับ ปลาดาบ ครับ ปลาดาบ ไม่ใช่ปลาดาบนะครับ
อ๋อ นี่มันโดนของ เอาดิ
ครับ ไม่ใช่ปลาดาบนะครับ ปลากระบอก
ไม่จับด้วยนะ ไม่จับด้วยนะ
ไปไหนแล้ว
นี่มันจะเข้าข้างในแล้ว
เอ้า อย่าให้มันเข้าไป ดึงมันออกมา เดี๋ยวคนมา กิ่งคนมาปล่อยก่อน ปล่อยสายยานๆ ไว้ ปล่อยสายยาน ไม่ต้องดึงมัน ปล่อยสายไป ปล่อย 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 ดึงเลย ดึงเลย ดึงออกมา ระวังถูกสายนะ ค่อยๆ ดึง ค่อยๆ ดึง
สักดึง
ดูปลาข้างล่างก็เต็มเลยนะ ค่อยดึง ค่อยๆ ดึง อย่าให้มันไปถูนั่นเยอะ
เออ มันถอยมาแล้ว
มันหลุดแล้วใช่ไหม
เออ
น่าจะหลุดนะ ไม่หลุด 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 ค่อยดึง เอาขึ้นเลยกิด เร็วๆ ดึงขึ้นเร็วๆ เร็วๆ สองจังหวะ ดึง ดึงอีก ขึ้นมา เรียบร้อย เรียบร้อย กิด เอากระสอบมา อุ๊ย หาเอ้ย มือกู
ได้อาบขนาดนี้แค่
เรียบร้อยครับ ได้ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้ หลุด โอ้ หลุดอีกแล้วกิด หลุดครับทุกคน โอ้ เหนื่อยครับทุกคน สุดยอดเลย นี่ก็เป็นประมาณ 5 ทุ่มแล้วครับ ได้ยังไม่กี่แต้มเลย รอติดตามต่อนะครับ ว่าจะได้กี่แต้ม จะ 5 ทุ่มนะครับ แต่มันอยู่ในเมืองครับ ดูนะครับ วิวสวยๆ เลยครับ วิวสวยมาก ปลาเยอะมากเลยครับข้างล่างนี้ นี่ครับ ข้างล่างเป็นลำคลองครับ ข้างล่างนี้ วิวสวยครับ วิวสวย ครับ ไปกันต่อนะครับ ครับ จ๋า โอ้ หลุดครับ หลุด โดนครับ โดน ผิดเยอะ เร็วๆ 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 นั่นแหละ โดนแล้ว โอ้ มันจะเข้าไปข้างล่างแล้ว เอาหลุดนั่นเห็นไหม ซ้ำไม่โดน หลุดครับหลุด ลูกดอกจีนไม่มีหลุดครับลูกดอกจีน ยกขึ้นครับยกขึ้น ครับ สุดยอด
เรียกของมาลูก ของแท้ครับนี่
ดูข้างหลัง เรียบร้อยครับเรียบร้อย เร็วเดี๋ยวมันจะหลุดอีกนั่นน่ะ
ไม่
ตายแล้วเรียบร้อยครับ
อ๋อปลานี่มันตายกลางหลังแล้วเนี่ย ตกมัน
ไม่ตายแล้วไม่ซ้ำแล้ว ดึงอย่างนั้นระวังหลุดนะยกขึ้นเลย ไหนโชว์ดิ เรียบร้อยครับ สุดแสบสุดสวย สวยๆครับสวยๆ นี่นะครับ
ไซส์กิโลนะ
น่าจะ5 โล
สี่
4-5 โลครับนี่ครับ ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย มาอย่างนี้ก็สวยสิครับ เรียบร้อยครับ ไม่ดิ้นนะครับตัวนี้โดนเต็มหัวนะครับ เห็นไหมครับน้องกล้อง เต็มหัวครับเต็มหัว นี่ครับ
ต้องได้ชื่อเป็ดด้วยวะเอาเยอะ
เอาไม่โดน กิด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  โดน โดนไหมโดนแล้วโดนแล้วไปดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้น
ซ้ำ
ต้องกินแล้วสองดอกติดแล้ว เร็วเร็วไปใส่ถุง
เต็มหัวเลย
ม้วนนั่นเก็บก่อนม้วนสายกิดเก็บก่อน ดึงออก กิดแล้ว กิด สายมือสายฟ้า เห็นไหมน่ะ ขึ้นไปบนหมดแล้ว เห็นไหมน่ะ นี่ ยิงไปแล้วน่ะ เห็นไหมน่ะ พี่เป็ดซ้ำหน่อย
เฮ้ยเหรอ ตามมาติดแล้ว
โอ้หลุด ลูกจีน
สองดอกด้วยนะ
ฝน
ฮะ
ไปทางเราไม่ไปอ่ะ
อ้าว
ตรงข้างนี่เนี่ยเอาขึ้นใช่
นี่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ประดาบไงดูประดาบอะประดาบมันจะมี นี่
นี่
เห็นปะเนี่ย
นี่ โอเคแล้ว เอาพี่เป็ดยิงโดน ซ้ำไหม ลูกดอกจีน โดนแล้วครับโดนอีกแล้วโอ้อัดคลิปแล้วลืมดู โดนครับโดน
โคตรใจเลย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตัวที่12ครับ กิจอย่าโยนอย่างนั้นนะกิจมันหลุดนั่นน่ะเห็นไหม นี่ครับ เรียบร้อย นะครับ สุดโจร
ปลาแค่ตัวสัก ปลาเคยนะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ดึกแล้วครับกลับก่อนครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเหนือด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ขอบคุณทุกคำด่า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเคนะครับบ๊ายบาย